โอ้ยเมื่อเช้าสนุกมากเลยครับ ลิงกิต
ทำอะไรมาเอ่ย
เมื่อเช้าดูรายการสลามยามเช้าครับ
โอ้
แล้วลิงกิตทำอะไรบ้างเอ่ยเมื่อเช้า
ลิขิตก็ตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็รีบละหมาด
อืม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับเป็นไงกันบ้างครับสงสัยยังอยู่ยามเช้ากันอยู่แน่ๆเลยนะครับดูเงียบเหงากันเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นไงกันบ้างครับน้องๆที่กำลังติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยทางบ้านทุกคนครับวันนี้กูจิงลิงกิตและชานี่นะครับมาพร้อมกับเรื่องราวยามเช้านะครับน้องๆแต่ละเช้านะครับแต่ละช่วงเวลายามเช้าเนี่ยน้องๆได้มีกิจกรรมอะไรที่เป็นกิจกรรมพิเศษบ้างนะครับในวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของมารยาทยามเช้ากูจิง
ใช่ครับ เบาตัวน้อย
ครับ
มารยาทยามเช้าเนี่ยพอพูดถึงคำว่ามารยาทเนี่ยกูจิงนึกถึงอะไรถามคำว่ามารยาทก่อนแล้วกัน
มารยาทเหรอครับ
มารยาทคืออะไรครับกูจิงครับน้องๆอาจจะยังนึกไม่ออกเอ๊ะมารยาทเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันต้องทำยังไงบ้างครับกูจิงลิงกิตแล้วก็ชานี่มีคำตอบให้น้องๆหรือเปล่าว่ามารยาทเนี่ยคืออะไรครับ
อืมชะนี่ก็
ชานี่คิดว่าไงครับ
ดูอาตอนตื่นนอนครับ
คำว่ามารยาทเลยครับชานี่คิดว่ามันต้องเป็นยังไงครับคำว่ามารยาทเนี่ย เด็กๆหลายคนพี่อุคลีเชื่อว่าน้องๆน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ได้ยินคำว่ามารยาทกันมาเยอะแต่จะให้อธิบายคำว่ามารยาทเนี่ยไม่รู้ว่าน้องๆเข้าใจกันว่ายังไงบ้างเอาชานี่อธิบายนะครับลิงกิตแล้วก็กูจิงอธิบายน้องๆฟังกันก่อนดีกว่าเอาภาษาพวกเราเนี่ยแหละครับว่าเราคิดว่ามารยาทเนี่ยคืออะไรครับ
อืม ใช่ครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยป่ะครับ
โอ้อันนี้เป็นมารยาทที่ดีมากนะครับแต่นี่คือวิธีการแสดงออกนะครับแต่คำจำกัดความของคำว่ามารยาทเนี่ยยากไปหรือเปล่าสำหรับชานี่ลิงกิตกูจริงอะครับตอบได้ไหม
ใช่ครับ ใช
เออ
ครับ
่
งั้นมารยาทก็ต้องหมายถึงสิ่งที่ควรจะทำหรือเปล่าครับ
สิ่งที่ควรจะทำเช่นการกินข้าวเป็นมารยาทใช่ไหมครับ
เออ
ลิงกิต
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะแสดงว่ายังไม่ใช่แน่ๆเลยครับแล้วกูจริงคิดว่ายังไงอะครับมารยาทอะครับ
มารยาทเหรอครับ เออ ไม่รู้อะครับ
กูจริงบอกว่ายังเรียนไม่ถึงนะครับน้องๆทราบกันหรือเปล่าครับว่ามารยาทเนี่ยคืออะไรนะครับและมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับในวันนี้ช่วงเวลาวันหยุดยาวๆเนี่ยนะครับพี่ครีทราบมาว่ากูจริงลิงกีชานี่ครับ
ครับ
น้องๆเนี่ยนะครับนอนมากขึ้น
อ๋อครับ
และก็ตื่นช้าลงนะครับเพราะว่าเวลายามเช้าที่น้องๆจะต้องรีบตาหูเหลือกนะครับโดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยนะครับตื่นยามเช้าเพื่อที่จะไปขึ้นรถตู้รถโดยสารรถเมล์หรือว่าเรือหรืออะไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปโรงเรียนเนี่ยต้องตื่นเช้ากว่าเดิมมากเลยนะครับทำให้เวลายามเช้าของน้องๆเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันสั้นมากเหลือเกินนะครับเพราะว่าเราจะต้องอยู่ใช้เวลาอยู่ในการเดินทางซะส่วนใหญ่สำหรับคนกรุงเทพนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นน้องๆที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับน่าจะพอมีเวลาในการที่จะมาหุงหาอาหารนะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยในการตระเตรียมอะไรที่มันเป็นงานบ้านบ้างนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับในวันนี้พี่อุครีมีสิ่งหนึ่งสำคัญมากนะครับนั่นคือเรื่องของมารยาทยามเช้า เรื่องของมารยาทพี่คลีสรุปคำจำกัดความง่ายๆนะครับมารยาทนะครับก็คือจะทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับคือบรรดาสิงสารสัตว์เนี่ยเขาไม่มีมารยาทนะครับไม่รู้ว่าเอ๊ะมารยาทเนี่ยคืออะไรจะเดินเนี่ยต้องหลบหัวผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีในตัวของบรรดาสิงสารสัตว์นะครับแต่ยกเว้นกูจิงลิงกิตแล้วก็ชานี่เอาไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ากูจิงลิงกิตชานี่เนี่ยได้แอบเรียนรู้เรื่องราวของมารยาทมากับรายการเบ่าตัวน้อยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
ใช่แล้วคร
น่าจะพอรู้เรื่องมารัยาทอย่างที่ชานี่ยกตัวอย่างเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับสัตว์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการให้เกียรติผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่
บ
ต่างจากมนุษย์ถ้าหากว่ามนุษย์ไม่ให้เกียรติผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับ สัตว์เลยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ตำหนิเอาไว้ในอัลกุรอานด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้มารยาทบ้างนะครับเอาละครับมาพูดถึงเรื่องมารยาทยกตัวอย่างกันดีกว่าชานี่เหมือนว่ายกตัวอย่างมาแล้วนะครับหนึ่งในมารยาทที่ดีงามที่มนุษย์ทุกคนต้องทำก็คือการทำความดีต่อคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ คุณแม่
แล้วลิงกิตกับกูจิงมีคำตอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องมารยาทที่ดีงามบ้างล่ะครับ
ไม่ส่งเสียงดังครับ
ชานี่มีเยอะมากเลยชานี่แบ่งให้เพื่อนตอบบ้างดีกว่าเดี๋ยวลิงกิตกับกูจิงจะไม่มีอะไรตอบนะครับ
ช่วยเหลือพี่น้องครับ
การช่วยเหลือพี่น้องทำอะไรบ้างครับ ช่วยเหลือให้พี่น้องเนี่ยได้ไปแกล้งคนอื่นอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับแสดงว่าการช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าจะช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะครับเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยและลิงกิตนึกอะไรออกบ้างครับสังคมลิงของลิงกิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เป็นการแสดงมารยาทที่ดีงามบ้างครับ
อืมลิงกิตก็ เคยนั่งกินกล้วยนะครับ
ครับ หมายความว่าไม่ยืนกินเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่กระโดดปีนป่ายต้นไม้แล้วก็กินกล้วยไปด้วยนะครับแต่นั่งกินเพื่อเป็นการแสดงมารยาทในการกินที่ดีนะครับต่างๆนานาที่กูจิงนะครับลิงกิตแล้วก็ชานี่ที่นำเสนอมาเนี่ยคือมารยาททั้งนั้นเลยน้องๆทราบหรือเปล่าว่ามารยาทในยามเช้าเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
ชานี่เหมือนพูดมาไม่ทันขาดคำไม่ทันจบนะครับก็เงียบไปซะก่อนครับชานี่ครับมารยาทยามเช้าที่ตอนนี้ชานี่นึกออกแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อืม
เหมือนว่าพูดมาแล้วอะครับมารยาทตอนตื่นนอนอะไรสักอย่างนึงอะครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็กล่าวดุอาครับ
การกล่าวดูอานั้นเป็นสิ่งที่
ตื่นนอน
มีความสำคัญมากต้องอ่านดูอาตื่นนอนด้วย
ครับอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี
แล้ว อ่านให้ฟังด้วยว่าไงนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอะยานาบะดามาอะมาตะนาวะอะลัยฮินนุชูร
วะอิลัยฮินนุชุร
ว้าวเก่งจังเลยชานี่
อัลฮัมดุลิลละห์เก่งมากเลยครับชานี่ครับอ่านทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
ทุกวันเลยครับ
เยี่ยมไปเลยนะครับเพราะว่าการอ่านดูอาตื่นนอนเนี่ยนะครับน้องๆรู้หรือเปล่าว่า เขาเรียกว่าภาคผลของมันเป็นยังไงบ้างลิงกิตกับกูจริงทราบไหมว่าคนที่อ่านดูอายามเช้าอ่านดูอาตื่นนอนทุกวันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นยังไงทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
นะครับมีความพิเศษมากเลยนะครับไม่เชื่อกูจริงลิงกิตแล้วก็ชานี่ลองแหงนไปดูข้างบนสิครับ เห็นอะไรไหมครับ
เป็นท้องฟ้าครับ
ไม่เห็นครับ
เห็นท้องฟ้าครับ
อ๋อนะครับ
ไม่เห็น
น่าจะเห็นเป็นเพดานเป็นท้องฟ้าอะไรสักอย่างนึงนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับที่พี่โคดีบอกว่าให้มองขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วชัยฏอนเนี่ยที่เป็นศัตรูกับพวกเราตลอดกาลนะครับกูจริงลิงกิตชานี่ครับ
ครับ
มันจะผูกปมไว้3ปม เวลาที่เรานอนหลับไหลไปในช่วงยามค่ำคืนหรือช่วงไหนก็ตามเนี่ยนะครับหากว่าใครที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ยอมทำภารกิจตามที่ท่านนบีบอกเนี่ยนะครับปมนั้นก็จะติดตัวเราไปจนกระทั่งเรานอนอีกครั้งหนึ่ง
โอ
และปมของชัยฏอนเนี่ยพี่โคดีเชื่อมั่นอย่างแน่นอนว่าชัยฏอนไม่ใช่เป็นมิตรของเราใช่ไหมครับ
้
ใช่ครับ
ดังนั้นปมที่มันผูกเอาไว้เนี่ยก็ต้องเป็นปมแห่งศัตรูเป็นปมที่จะดึงให้เรานั้นห่างไกลจากการระลึกถึงอัลลอฮ์นะครับดังนั้นหากว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกขี้เกียจรู้สึกไม่อยากไปโรงเรียนรู้สึกไม่อยากละหมาดไม่อยากทำความดีต่างๆนานาขี้เกียจที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่สั่งอะไรปุ๊บเราก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็เป็นไงครับผลสุดท้ายก็ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับอันนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ชัยฏอนมันพยายามหลอกล่อเรานะครับดังนั้นกูจริงลิงกิต
ใช่ครับ คร
ครับ
ับ
แล้วก็ชานี่นะครับอย่าลืมที่จะปลดปมด้วยเริ่มปลดปมกันเลยครับแก้ปมของชัยฏอนเลยที่อยู่บนหัวเราครับ
ครับ อืม
ทำไงอะครับ
<laughs> แก้ปมเนี่ยปกติแล้วถ้ามีปมผูกเอาไว้เนี่ยนะครับหรือว่ามีเงื่อนอะไรเราก็ต้องไปแก้มันออกใช่ไหมครับแต่
แก้ครับ ครับ
ปมของชัยฏอนเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่มีจริงแน่นอนนะครับดังนั้นวิธีการแก้ก็ต้องแก้ด้วยวิธีการที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อ
สิ่งที่ท่านนบีบอกเอาไว้นะครับ 3ประการด้วยกันกูจริงลิงกิตชานี่ครับพี่บุคลีเคย
คร
ครั
บ
นำเสนอัไปแล้วในบางครั้งนะครับ3ประการนะครับประการแรกเลยอ่านดุอาอย่างที่ชานี่บอก
บ
อ่านดุอาว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาดีอะฮยานาบะอดะมาอามาตะนะวะอิลัยฮินนุชูรนะครับอ่านให้ได้ท่องให้ได้เลยนะครับทุกวันที่เราตื่นนอนขึ้นมานะครับประการต่อมาไปอาบน้ำละหมาด
ครับ
โอ
อ๋
อ๋อ
อาบน้ำละหมาดนะ
้
อ
ครับและประการสุดท้ายและไปละหมาด นะครับเราทำการอ่านดุอาอาบน้ำละหมาดแล้วเราก็ไปละหมาดเนี่ยนะครับจะช่วยให้เรานั้นปลดปมนะครับที่ชัยฏอนนั้นมันได้ผูกไว้เหนือหัวของพวกเราและจะทำให้เราเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะช่วยป้องกันในบางส่วนไม่ให้ชัยฏอนนั้นหลอกล่อเราได้ทั้งวันเป็นส่วนหนึ่งนะครับน้องๆอย่าลืมเอา
อืม
โอ
ไปใช้นะครับเพราะว่ามีค้วามสำคัญอย่างมากเลยไม่งั้นวันทั้งวันของเราเนี่ยอาจจะอยู่กับชัยฏอนไปตลอดเลยก็ได้ต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนนิรอญีมนะครับให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งในแต่ละวันด้วยนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นมารยาทแรกๆเลยใช่ไหมครับชานี่ครับพอเราตื่นนอนมาแล้วเราอ่านดุอาแล้วอาบน้ำละหมาดไปละหมาดแล้วเนี่ยนะครับยังมีมารยาทต่างๆอีกมากมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
มารยาทที่ว่านั้นวันนี้ที่จะมานำเสนอนะครับนั่นคือดุอายามเช้าหรือที่เราเรียกกันว่าบทรำลึกยามเช้านั่นเองนะครับซึ่งบทรำลึกยามเช้าเนี่ยก็มีหลายสำนวนด้วยกันนะครับวันนี้อยากจะให้น้องๆได้ท่องจำสำนวนนี้ให้ได้แล้วก็ให้แม่นยำเลยครับไม่รู้ว่ากูจริงลิงกิตและก็
อืมใช่ครับ
ครับ
ชานี่เคยอ่านบทรำลึกยามเช้ากันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
เคยไหม
ก็ผมท่องไม่เป็นนะครับ
โอ้ลิงกิตยังเรียนไม่ถึงใช่ไหมครับ
พอมี
ครับ
สงสัยต้องให้คุณครูท่องให้ฟังแล้วอ่ะแล้ว ชานี่ว่ายังไงครับ
พออ่านบ้างครับ
อ๋อชานี่ก็พออ่านได้บ้างกูจริงล่ะครับอ่านทุกวันเลยใช่ไหมครับ ทำไมเงียบครับกูจริงครับว่ายังไงครับ
อัสการ์อัสการ์
เอ๊กูจริงนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรดีนะครับสงสัยจะเขินๆนะครับว่าเอ๊ะไม่รู้จะตอบว่ายังไงงั้นเงียบเลยดีกว่านะครับเอาละครับไปดูดีกว่าครับว่าตัวบทในวันนี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องสำนวนบทรำลึกยามเช้าเนี่ยนะครับยาวสั้นแค่ไหนและมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วนะครับนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของมารยาทยามเช้าเลยนะครับน้องๆฟังนะครับหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะยามเช้าเนี่ยมีมารยาทด้วยเหรอถ้าจะพูดถึงการกินเนี่ยก็อาจจะมีมารยาทใช่ไหมครับอิสลามสอนเรื่องมารยาทตลอดชีวิตครับ
ไม่รู้ครับยังเรียนไม่ถึงครับ
ยามเช้าเนี่ยก็ต้องมีมารยาทตามรูปแบบของอิสลามด้วยนะครับเอาละครับขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วนะครับเดี๋ยวชานี่ลิงกิตกูจิงอ่านตามพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับ
ดูอายามเช้าครับอัลลอฮุมมะบิกะ
อัลลอฮุมมะบิกะ
อัลลอฮุมมะบิกา
อัสบะฮนา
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 วะบิกะ
วะบิกะ
วะบิ
อัมไซนา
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 วะบิกะ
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 นะฮยา
นะ
นะฮยา
นะฮยา
วะบิกะ
วะบิกะ
นามูตุ
นามูตุ
นะมูตุ
วะอิไลกันนุชูร
วะ
วะอิไล
วะ
อิไลกันนุชูร
กันนุชูร
นะครับสำนวนความหมายเนี่ยคุ้นคำไหนบ้างก่อนที่จะไปดูความหมายอัลลอฮุมมะบิกะอัสบะฮนาวะบิกะอัมไซนาวะบิกะนะฮยาวะบิกะนามูตุวะอิไลกันนุชูรคุ้นคำไหนบ้างครับ
อัสบะครับ
อัสบะฮ์ครับไปคุ้นมาจากไหนครับลิงกิต
ครับ คุณครูเคยสอนนะครับ
โอ้แสดงว่าอาจจะเป็นดูอาบทนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วกูจริงกับชานี่ล่ะคุ้นคำไหนบ้าง คุ้นคำไหนบ้างครับ
วะอิลัยฮินนุชูรคล้ายๆ
วะอิลัยฮินนุชูรเอ๊ะคล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับวะอิไลกันนุชูรวะอิลัยฮินนุชูรเหมือนกับดูอาตอนตื่นนอนเลยใช่ไหมครับ
ครับคล้ายๆครับ
ใช่
ครับ
อ้าวแล้วกูจริงล่ะครับกูจริงคุ้นคำไหนบ้าง
ครับ
อัลลอฮุมมะบิกะอัสบะฮนาวะบิกะอัมไซนาวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุไปคุ้นคำว่าบิกะครับ
บิกะบิกะ
ครับ
เป็นขนมชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เออบิก
ไม่ใช่นะ
อันนั้นปาปริก้าไหมครับ
โอ้คนละอันกันนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสำนวนภาษาอาหรับแตกต่างจากขนมนะครับที่น้องๆอาจจะเคยกินกันนะครับอันนี้อร่อยกว่าขนมแน่นอนนะครับภาคผลก็มากมายกว่าอยู่แล้วนะครับอัลลอฮุมมะบิกะอัสบะฮนาดูความหมายไปทีละคำเลยนะครับอัลลอฮุมมะเนี่ยพี่คนที่เชื่อว่าน้องๆได้ยินกันบ่อยนะครับดู
ขอความคุ้มครอง
ครับ
อาเกือบทุกดูอาเนี่ยมีสำนวนนี้อยู่นะครับอัลลอฮุมมะแปลว่าโอ้อัลลอฮ์
โอ้อัลลอฮ์
อัลลอฮุมมะเนี่ยแปลว่าโอ้อัลลอฮ์บิกะอัสบะฮนาด้วยพระองค์ท่านทำให้เราเนี่ยได้เริ่มวันใหม่
อ๋อ
นะครับทำให้เราได้มีเช้าวันใหม่นี้วะบิกะอัมไซนาและด้วยกับพระองค์อัลลอฮ์อีกเช่นเดียวกันครับที่ทำให้เรามียามเย็นหรือว่าได้เข้าสู่ยามเย็นนะครับวะบิกะนะยาและด้วยกับพระองค์อัลลอฮ์เช่นเดียวกันนะครับที่ทำให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่ วะบิกะนามูตุและด้วยกับพระองค์ที่ทำให้เราเป็นไงครับ ตรงกันข้ามกับมีชีวิตก็คือ
ตายเหรอครับ
ตายนะครับหรือว่าเสียชีวิตลงนั่นเองนะครับ
คร
วะอีไลักันนูชูรและเราจะต้องฟื้นคืนชีพกลับไปสู่พระองค์อย่างแน่นอน
บ พระองค์คร
ครับ
นะคัรับ
บ
ครับ
ได้รับบทเรียนอะไรบ้างกูจิงลิงกิตชานี่เอาแค่ดูอายามเช้าหรือว่าบทรำลึกยามเช้าเนี่ยได้รับบทเรียนอะไรบ้างครับ
ในแต่ละวันเราจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็ ขอความคุ้มครองจากพระองค์ด้วยใช่ไหมครับ
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับให้เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยกับการที่เรามียามเช้าเนี่ยอัลลอฮ์กำหนด เราตกยามเย็นอัลลอฮ์กำหนดเรามีชีวิตอัลลอฮ์กำหนดเราตายก็อัลลอฮ์กำหนดเช่นเดียวกันนะครับเพราะเราจะต้องกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นับว่าเป็นบทเรียนที่มีความสำคัญอย่างมากมายครับเอาละครับมาดูน้องๆบ้างดีกว่าว่าเอ๊ะน้องๆพอจะนึกอะไรออกบ้างที่เป็นมารยาทในยามเช้านะครับตอนนี้สายสดเข้ามาสายแรกเชิญเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องอะไรครับ
อุชนาค่ะ
น้องรุชนาสบายดีนะครับ
ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละครับน้องรุชนาแล้วพี่รุชลี่ไม่อยู่อะครับ
อยู่ค่ะกินข้าวอยู่
อ๋อพี่รุชลี่หิวข้าวแน่ๆเลยแอบไปกินข้าวอยู่นะครับน้องรุชนาครับยามเช้าเนี่ยมันจะมีบทลำลึกบทดุอายามเช้าเนี่ยน้องรุชนาอ่านได้หรือเปล่าอะครับ
อ่านได้ค่ะ
ได้ไหม อ่านได้ด้วยเหรอครับไหนอ่านให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเอ๊ะบทลำลึกหรือว่าดุอายามเช้าเนี่ยเขาอ่านกันว่ายังไงบ้างเชิญเลยครับ
อัลลอฮุมมะบิกะ บานา วะบิกะอัมไซนา วะบิกะนะวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันมุ อัลลอฮ์ อามี
ครับจะแปลด้วยก็ได้ครับเชิญเลยครับแปลด้วยก็ได้ครับ
แปลมาเลยจ้า
โอ้เก่งจังเลย
ยามเช้าและยามเย็นด้วยพระนามของพระองค์มีชีวิตอยู่และเราจะด้วยพระนามของพระองค์และเราจะฟื้นคืนกลับสู่ยามพระองค์
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับได้ทั้งตัวบทได้ทั้งความหมายอย่างนี้นะครับอัลลอฮ์รักแน่ๆเลยนะครับดังนั้นครับน้องรุชนาน้องชลี่ครับสงสัยอ่านกันทุกวันเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยปรบมือหน่อย
ได้ค่ะ
อ่านกันวันละ10 รอบเลยใช่ไหมครับ
โอ้ย
เยอะไปนะครับวันละรอบเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับเพราะเราตื่นมายามเช้าเนี่ยนะครับอ่านดูอาตื่นนอนแล้วทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ใช้ช่วงยามเช้าในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลยอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในเรื่องของมารยาทยามเช้าครับน้องชลี่ครับเชิญครับ อยากจะเตือนอะไรบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมยามเช้าเราต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ มีไหมมีอะไรจะบอกเพื่อนไหมครับ
ตื่นมาแล้วก็ล้างมือกับแปรงฟันค่ะ
อะไรนะครับ
ตื่นมาแล้วก็ล้างมือกับแปรงฟันค่ะ
ตื่นมาก็อย่าลืมแปรงมือแล้วก็ล้างฟันด้วยนะครับไม่ใช่นะครับล้างฟันแล้วก็แปรงมือไม่ใช่อีกแล้ว
ไม่ใช่ครับ อ๋อไม่ใช่
อาบน้ำ
นะครับ
ครับ
ละหมาดค่ะอาบน้ำละหมาดค่ะ
อาบน้ำละหมาดนะครับแปรงฟันล้างมือให้เรียบร้อยอาบน้ำละหมาดด้วยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีลักษณะที่ดีด้วยนะครับใครที่ไม่แปรงฟันยามเช้าเนี่ยน้องชลี่คิดว่าเขาจะเดินไปโรงเรียนแล้วเพื่อนๆอยากจะมาคุยด้วยไหมครับ
ว้าเหม็นปากแน่เลยอ่ะ
อยากค่ะ
ไม่อยากมาคุยนะครับถ้าไม่แปรงฟันเนี่ยเพราะว่าอะไรล่ะครับอาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นี่ออกมาจากปากของเพื่อนของเราก็ได้ใช่ไหมครับ
ว้าแย่จังเลยอ่ะ
นะครับเราก็คงอายเพื่อนๆแน่เลยถ้าเราไม่ยอมแปรงฟันไปโรงเรียนและที่สำคัญเนี่ยการแปรงฟันเนี่ยเป็นสุนนะของท่านนบีด้วยนะครับครับขอบคุณน้องชลีลุสนามากเลยนะครับโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับ ครับกินข้าวให้อิ่มนะครับน้องชลีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
จบไปแล้วสายแรกกับน้องรุชลีและน้องรุชนานะครับอยู่หลังรามนี้เองนะครับโทรมีส่วนร่วมกับเราในช่วงนี้เป็นประจำเลยนะครับว่าแต่ว่าชานี่ลิงกิตกูจริงครับ
คร
ได้
ครับ
ับ
ข่าวว่ารายการเบาตัวน้อยร่วมกับชาวต้นไม้เนี่ยจะจัดค่ายที่ชื่อว่าค่ายหนูรักอิสลามตอนหนูรักนบีขึ้นด้วยนะครับชานี่พอจะมีรายละเอี้ยดอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
โอ
มีไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับลิงกิตกูจริงบอกน้องๆหน่อยว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างทราบไหมครับ
ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะครับ
จริงเหรอครับโอ้ยเชยมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ประกาศให้กับน้องๆท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับว่าปิดรับสมัครแล้วเพราะเต็ม
แย่จัง
ใช่
แล้วนะครับ
โอ
ใช่ครับเต็ม
มาสมัครกันอย่าง
้แย่จัง
แล้ว
คับคั่งมากเลยนะครับเพราะเราบอกกับน้องๆท่านผู้ชมไปว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่15นะครับเราจะมีการเปิดรับสมัครนะครับค่ายสำหรับน้องๆที่สนใจด้วยนะครับปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับแล้วก็ต้องขอมาอัพในข้อผิดพลาดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมาถึงแล้วแต่ปรากฏมาสมัครบอกเต็มไปแล้ว
เลย อ๋อครับ
นะครับก็ต้องขอมาอัพด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งหน้าเราจะจัดการดูแลให้ดีกว่านี้นะครับและอาจจะมีจำนวนที่มากกว่านี้ด้วยนะครับ
คร
ครั
บ
ครูจิงลิงกิตกับชานี่ก็ต้องไปร่วม
ับ
ครับ
กิจกรรมต่างๆด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ใช่คร
ใช่
จะมี
ับ
ครับ
กิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมเบาตัวน้อยด้วยนะครับและที่สำคัญในค่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับครูจิงลิงกิตชานี่ครับ
ครับ ครับ
ครับ
จะมีอัซการ์หันษาด้วย
โอ
อ๋
้
นะครับชื่อกิจกรรมว่าอัซการ์หันษาอัซการก็คือบทลำลึกนะครับ
อ หรรษา
ครับ
หันษาก็คืออย่างสนุกสนุก
อ่าน่าสนใจจังเลย
เราจะมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างสนุกสนุกยังไงนะครับ
ครับ
มาพบกันได้นะครับที่ค่ายหนูรัก
นบี
อิสลามตอนหนูรักนบี
นบี
อ๋อ
นั่นเองนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วน้องๆที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่นะครับอยากจะมีส่วนร่วมกับรายการของเราเนี่ยนะครับน้องๆอย่าเพิ่งลืมนะครับเพราะว่าเราจะมีช่วงหนึ่งที่เรียกว่าช่วงเยาวชนแห่งสัจธรรม
ครับมั่วเลย
ไม่ใช่เยาวชนนะครับเยาวชนแห่งสัจธรรมนะครับให้
ครับ เยาวชน
เด็กๆที่อาจจะซนนะครับแต่
อ่าแย่จัง
ดูถูกการดูแลจากคุณพ่อคุณแม่อย่างดีนะครับก็กลายเป็นการซนที่เพิ่มอีหม่านเป็นการซนนะครับที่เพิ่มการทำอิบาดะห์ที่ดีขึ้นนะครับเช่นน้องๆที่อาจจะฝึกอ่านอัลกุรอานนะครับก็สามารถอัดคลิปวิดีโอส่งมาทางรายการเบาตัวน้อยได้นะครับส่งมาทาง
ครับ อ่าครับ
Facebook เบาตัวน้อยนะครับก็สามารถที่จะติดตามตรงนี้กันได้นะครับหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเป็นข้อติชมแนะนำทางรายการของเราก็เป็นเรื่องที่เราพร้อมจะรับฟังนะครับทาง
อ๋อครับครับ
Facebook ส่งมาได้เลยนะครับ
ครับ
หรืออยากจะโทรมามีส่วนร่วมนะครับกับพวกเราเนี่ยนะครับก็สามารถโทรมาได้ทุกวันอยู่แล้วครับหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขเดิมชานี่กูจริงจำได้ไหมหมายเลขโทรศัพท์ว่ายังไงครับ
ผมจำไม่ได้อ่ะ
02 735 4935 และก็กด1นะครับเพียงแค่นี้ก็สามารถโทรมามีส่วนร่วมในรายการได้แล้วนะครับรายการของเรามีไม่ยาวนะครับมีช่วงสั้นๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่มีทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเทปที่รีดันนะครับเป็นออกอากาศซ้ำที่น้องๆสามารถติดตามรับชมกันได้นะครับในวันนี้ครับมารยาทยามเช้าอย่าลืมนะครับวันนี้พยายามท่องจำกันให้ได้นะครับสำนวนไม่ยากนะครับขออนุญาตทบทวนกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะจากลากันไปกับบทรำลึกยามเช้านะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อๆไปเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการนำเสนอในเรื่องของบทรำลึกยามเย็นด้วยว่าเอ๊ะมันมีสำนวนมีวิธีการอ่านที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับตอนนี้น้องๆอยู่กันในยามเย็นนะครับแต่ที่นำเสนอเป็นยามเช้าเนี่ยเพื่อที่ให้น้องๆได้เริ่มต้นในยามเช้าที่สดใสด้วยกันนะครับสำนวนดูอาอ่านตามพร้อมๆกันเลยน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านก็สามารถอ่านตามไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะครับหรือว่าน้องๆจะแคปหน้าจอเอาไว้นะครับหรือว่าถ่ายภาพถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่ให้เรานั้นได้มีความจำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอ่ะมาทวนกันครับอัลลอฮุมมะบิกะ
อัลลอฮุมมะบิกะ
อัสบะฮนา
อัสบะฮนา
วะบิกะ
วะบิกะ
อัมไซนา
อัมไซนา
วะบิกะ
วะบิกะ
นะฮยา
นะฮยา
วะบิกะ
วะบิกะ
นามูตุ
นามูตุ
วะอิลัยกันนุชูร
วะอิลัยกันนุชู
โอ้อัลลอฮ์
โอ้อัลลอฮ์
ด้วยพระองค์ท่าน
ด้วยพระองค์ท่าน
เราขอเริ่มวันใหม่
เราขอเริ่มวันใหม่
และด้วยพระองค์ท่าน
และเพื่อพระองค์ท่าน
เราได้เข้าสู่เวลาเย็น
เราได้เข้าสู่เวลาเย็น
และด้วยพระองค์ท่าน
และด้วยพระองค์ท่าน
เราจึงมีชีวิตอยู่
เราจึงมีชีวิตอยู่
และด้วยพระองค์ท่าน
ด้วยพระองค์ท่าน
เราจะตาย
เราจะตาย
และเราจะฟื้นคืนชีพ
และเราจะ
ฟื้นคืนชีพ
ไปสู่พระองค์ท่าน
ไป
สู่พระองค์
สำนวนอาจจะไม่เหมือนกับที่น้องรุชลีน้องรุชนาอ่านนะครับแต่ความหมายเดียวกันแหละครับสำหรับวันนี้ครับรายการบ่าวตัวน้อยฝากไว้ในเรื่องของมารยาทในยามเช้ารำลึกถึงอัลลอฮ์ตั้งแต่ตื่นนอนมานะครับแล้วการกลับไปสู่การนอนอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์เช่นเดียวกันครับ
ครับ
วันนี้ครับกูจริง
ครับ
ชานี่
ครับ
และลิงกิตนะครับต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ